คุณผู้ชมครับเรียกรุ่นนี้ว่าอะไรหน้ายาวหน้าสั้นหน้ายาวหลังคาสูงโม่งน้อยโม่งใหญ่นะครับผมตัวนี้เป็นตัวของ 2.8 นะครับชื่อจริงๆเขาคือตัวของ Hiace นะ 2.8 Eco ครับผมสเปคเดิมๆนะเป็นรถแบบสเปค เรื่องของการขนส่งเรื่องของการขนของนะครับเรียกว่าเป็นตัวหน้ายาวหลังคาเตี้ยตู้ทึบก็ได้เช่นเดียวกันนะครับสวยๆเลยนะพร้อมใช้ครับเดิมทีสเปคเดิมจากตัวของโรงงานนะครับกันชนหน้าอยู่แล้วเขาจะเป็นตัวของสีดำเราเก็บสีนะครับผมเน้นในเรื่องของความสวยงามให้กับคุณผู้ชมนะได้แบบใหม่ๆสวยๆไปใช้งานแล้วสเปคแบบนี้ซื้อไปทำอะไรกันบ้างนะครับก็แจ้งกันก่อนนะบางคนก็เอาไปขนของไปใช้ในเชิงพาณิชย์เชิงธุรกิจของตัวเองนะใช้แทนตัวของรถกระบะก็ได้แต่เปอร์เซ็นต์ที่ฮอตฮิตที่สุดเลยก็คือไปทำเป็นรถตู้พยาบาลคุณผู้ชมวันนี้โอ้โหฮอตฮิตมากนิยมมากๆได้หน้าใหม่สวยงามนะครับผมแล้วก็ไปแต่งภายในแต่งอะไรกันอีกนะคันนี้สเปคนะครับเป็นเกียร์ธรรมดาครับสวยงามนะเดี๋ยวผมพาไปชมด้านในว่าเป็นยังไงบ้างนะครับโตโต้คาร์เราอัพสเปคอะไรให้บ้างความคุ้มค่าของคุณเป็นยังไงแล้วก็ราคาเท่าไหร่ปะไปดูกันเลยครับสเปคก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมเป็นตัวของเกียร์ธรรมดาภายในก็สวยสะอาดพร้อมใช้นะครับโตโต้คาร์ของเราก็จะทำการพวกบุผนังหรืออะไรต่างๆนะครับเน้นในเรื่องของความเรียบร้อยแล้วก็ความสวยงามครับส่วนเรื่องกระจกก็มีคำถามมาแน่เลยเอ้ยแบบตัวแบบกระจกมีไหมถ้าแบบเป็นกระจกหรือค่าดำเนินงานในเรื่องของการตัดกระจกเท่าไหร่ใครสนใจลองคอมเมนต์กันเข้ามาเดี๋ยวมีร้านหรือมีอะไรแนะนำให้กับคุณผู้ชมนะครับผมสอบถามกันเข้ามาได้นะแล้วก็ส่วนของด้านหน้านะครับจากเดิมเขาจะเป็นตัวสเปคเบาะผ้าเราหุ้มตัวของหนังให้ใหม่นะครับใช้งานได้เลยสบายๆครับรับประกันตัวของเบาะตัวนี้ให้อีก1ปีนะโอ้โหผมว่าโอเคเลยนะครับผมทำเหมือนให้คนในครอบครัวใช้ครับผมแล้วสเปคแบบนี้ราคาเท่าไหร่ดาวผ่อนอะไรกันยังไงบ้างปะเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับผมไปชมกันครับเป็นยังไงบ้างครับถูกใจกันไหมราคานะครับคันนี้อยู่ที่ 579,000 บาทครับซื้อสดซื้อผ่อนนะบอกกันมาได้เลยนะครับใครอยากจะจัดไฟแนนซ์เท่าไหร่หรืออยากจะผ่อนเท่าไหร่หรืออยากจะสอบถามเกี่ยวกับเรื่องอาชีพก็ได้พอเข้าใจนะสเปคแบบนี้แบบคนทั่วไปอาจจะไม่ซื้อแน่นอนกลัวถ้าเกิด เป็นห่วงนะครับตัวเองเรื่องอาชีพยังไม่ชัดเจนแกลองโทรมาพูดคุยกันนะครับเดี๋ยวหาทางออกร่วมกันนะที่เบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้เลย 0837777747 และ 0837777757 ครับที่โตออโต้คาร์ครับ